อ่าหลังจากที่เบิ่งอ่าควายแล้วนะครับ ก็จะพามาเบิ่งงัวต่อนะครับ พามาเบิ่งงัวต่ออ่ะแม่ลูกบ่ครับ
ครับผมแม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกมันตัวใดทั้งสองเลยบ่
บอครับตัวเดียว
ลูกตัวเดียวนะครับ จักบาทครับแม่ลูกคู่นี้
เปิดไว้ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองนะครับ เปิดไว้ห้าสิบสองสำหรับแม่ลูก เป็นลูกของตัวใดครับลูกมัน
บ่หูกัน
โอ้บ่รู้คือกันนะครับ อ่า ได้จักเดือนแล้วลูก เป็นลูกตัวแม่บ่
ครับผมลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่ได้จักเดือนครับ
ประมาณสี่เดือน
ลูกประมาณสี่เดือนนะครับสำหรับแม่นี่ให้ลูกจักโตแล้ว
สองตัว
ประมาณตัวที่สองเนี่ยแล้วเนาะตัวนี้
สองตัวสามตัวนี่นะ
สองตัวสามตัวนะครับ อ่า แม่มันสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบกว่าอยู่สามสิบบวกอยู่
ร้อยสามสิบบวกได้อยู่อ่าสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะเปิดไว้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองนะครับห้าหมื่นสองอ่า แล้วตัวนี้ล่ะจักบาท
เปิดไว้สามสิบสองครับ
ตัวนี้สามสิบสองนะครับ เป็นแม่สาวฮะแม่สาวประมาณจักเดือน
เจ็ดเดือนได้อยู่
ได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ แม่สาวอ่าโทรไปสอบถามเพิ่นได้นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
สี่แปดสี่หก
สี่แปดสี่หกนะครับ รับประกันตำหนิให้ทุกตัวเนาะ
ครับบอลรับกับเป็นทุกตัวครับต่อรองในครับ
ทกถอนบ่มีนะครับ ต่อรองได้มาแต่ไสครับ
ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดอ่า ขอบคุณครับอ่ะ มาเบิ่งแม่นี่นะครับ แม่นี่จักบาทครับพ่อ
ครับผม แม่นี่ห้องสามสิบสามครับ
สามสิบสามนะครับสามหมื่นสามนะสำหรับแม่นี่ท้องสี่เดือนผสมของพ่อได้ไว้ครับ
สมวิโก้สองล้านครับ
อ่า มีใบมีหลอดให้นะครับ นะครับ ใบหลอดครบนะครับ วีโก้สองล้าน นี่ก็มือผสมนะครับ อ่า ผสม ผสมประมาณจักเดือนแล้วนะ
สามเดือนกว่านี่ครับ
ผสมสามเดือนกว่านะครับ วีโก้สองล้านนะครับ อ่า
ครับผม
ให้ลูกตัวที่เท่าใดแล้วในท้อง
ตัวที่สามครับผม
ตัวที่สามในท้องนะครับเนาะ อ่า ตัวที่สามในท้อง ตอนนี้สูงร้อยเท่าใดแล้ว
ว่าร้อยสามสิบอยู่บ่
ร้อยสามสิบบวกได้อยู่ ขายเบิดแล้วบ่ลูกมัน
ลูกแยกขายแล้วครับ
อยู่ลูกแยกขายแล้วนะครับ
ลูกตัวผู้ครับแยกผู้ตัว
ได้มาจากตัวครับมันนี่
สามครับ
ตัวใดอีก
ตัวหนึ่งครับผม
ตัวนี้
ครับตัวน้อยครับ
แม่สาวบ่
ครับ
อายุจักปี จักเดือน
เฮ้ย อยู่ว่าปีนี่บ่
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ครับผมปีกว่านี่แหละ
ปีกว่าเป็นลูกของพ่อพ่อใด
โอ้ลูกบ้านๆครับผม
บ่ลูกบ้านๆเนาะ
ครับ
อืมปีกว่านะครับ สำหรับ
นี่ห้องเช่าหนึ่งครับ
แม่สาวน้อย ห้องสาวหนึ่ง
ครับผม
นะครับสองหมื่นนะครับมีตัวใดอีกวะนี่
นี่ครับตัวหนึ่ง
ตัวแดงนะครับอันนี้ก็แม่สาวคือกันเนาะ
แม่ม่านครับสี่เดือนคนว่าม่านม่านมีใบมีหลอดครับ
โอ้ ม่านแล้วนะครับม่านสี่เดือนมีใบมีหลอดให้นะครับ
ครับ ใบหลอดมีครับแดงกระดังการ
สูงร้อยเท่าใดแล้ว
เฮ้ยพวกร้อย ร้อยสามสิบกว่าอยู่เหรอ
ร้อยสามสิบกว่านี่แหละเนาะ
เนาะ
นะครับ อ่ามีใบมีหลอดให้นะครับใบหลอดมีให้
แม่นครับม่านสี่เดือนตรวจท้องนะครับ
แดงอลังการนะครับแดงอลังการ อ่าพอพันธุ์นะครับ มือผสมครับใบหลอดครบ ใบหลอดครบนะครับ สำหรับแม่นี้ประกันตำหนิให้ทุกตัวเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับประกันตำหนิให้ทุกตัว ก่อนเสียไปก็เพื่ออยากให้มั่นใจกับตัวท่องได้
ตัวท่องครับผม
ตัวท่องให้ได้นะครับนะ นะ เบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์นะครับ
ห้อยห้อยเนตรครับ
ห้อยเนตรมาแต่ไสครับ
เมืองกาฬสินธุ์ครับผม
อยู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมราคาท่านนี่เปิดได้หน่อย
เออเปิดไว้เท่าไหร่นะ
สามหมื่น
นะครับลืมเปิดราคานะครับเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นนะครับสามหมื่นเอ่อโทรไปต่อรองได้นะครับ
ครับผมช่องไหนครับผม
ต่อรองได้ ช่องเอ Dream Lifestyle ครับภาษาอังกฤษนะ
โอ้ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวติดตามครับ
ครับครับ โอ้งัว มันมักดีดเด้อครับงัว บนนิ่งคือจังคุ้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวพายางเราไปเรื่อยๆ อืมจักเจ้าของเพิ่นไปไสนะครับ เดี๋ยวขอขามก่อนครับตัวใดที่บ่มีเจ้าของนะครับ อ่าตัวนี้ของพ่อบ่ครับ ของพ่อบ่ตัวนี้ จักบาทครับ สี่หมื่นนะครับตัวเทิร์กสี่หมื่น อ่าเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้ สี่หมื่นได้จักปีแล้วอยู่มัน ประมาณสองปีนะครับตัวเทิร์กนี่ สูงร้อยเท่าใดแล้ว สี่สิบห้านะครับสูงร้อยสี่สิบห้าอ่ารับประกันทกถอนให้นะครับเนาะ ขาทกขาถอนรับประกันให้เนาะ ครับขาทกขาถอนว่ามีเพิ่นรับประกันให้ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ อ๋อเบอร์โทรบ่มีนะครับซื้อพ่อนะครับ พ่อประสบพ่อประสบนะฮะอยู่บ้านใด บ้านคำไผ่ตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จนะครับขอบคุณครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้จืดนิดนึงครับฝนตก ทางจืดนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้
ตัวน้องหมอเนาะ
จะบาทครับพ่อ
น้ำเชียวสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะเพิ่นเปิดไว้
เปิดแม่ลูกพ่อนั่น โบราณเลยลูกลูกคือไงพ้นชายให้เร็ว
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นงูเนี่ยลูกบ่ขายขายเรียกนี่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 ตัวนึงนี่ขายขายเรียกนี่
อ๋อนี่นี่เพิ่นจะเอาตัวนี้เนาะขายตัวนี้
ตัวนี้สามสามห้านี่
สามสิบห้านะครับสามหมื่นห้าให้ลูกจักโตแล้ว
เออ อันนี้ลูกสองตัว
ลูกสองโต
ตัวนั้นลูกตัวเดียวนั่น
ตัวนั้นลูกตัวเดียวนะครับโคมนั้นโคมนั้นจักบาท
อ่ะสี่หก
สี่สิบหกนะครับโคมนั้นสี่สิบหก
ขายเลยขายเลย
นะเป็นลูกของพ่อใดครับ
บ่หูยัก
เพิ่นบ่รู้คือกันนะครับว่าเป็นลูกของตัวใด ได้จักเดือนแล้วอายุมัน
สามอาทิตย์
ลูกได้สามอาทิตย์นะครับ
ส้นเดือนละ
อ่า นี่ครับ สูงร้อยสี่สิบสี่สิบห้าได้อยู่นะครับสี่สิบห้าบวกได้อยู่ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็คือกันนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกได้อยู่ ฝากเบอร์ติดต่อนะ
อืม
มีอยู่อ่ะ
เบอร์อะไรนะบาทเบอร์พ่อมันมัน กูเช็คอยู่นี่ เขาเอาไปกินแล้วเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งนี่นะพ่อนี่ไม่ใช่เนาะโทรศัพท์ดีวะ
อ่า เดี๋ยวเพิ่นกำลังหาเบอร์ให้นะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ ได้มาจากตัวมันนี่
นี่แหละลูก
นี่บ่ซ้ำนี่บ่มาแต่ไสครับ
มาแต่คนทองเลย
โพนทองร้อยเอ็ดนะครับโพนทองร้อยเอ็ด
หมอ หมออยู่นี่แน่โทรศัพท์กู
อ่าเพิ่นไปเอาโทรศัพท์อยู่นะครับก็ บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวขอขามก่อน ไปครับไปตัวต่อไป
ก็ลูกเจ็ดพันอยู่ ของอีดีก็ตีเบิ้งก็ได้ดิแม่นั่นน่ะ
เนี่ยเพิ่นกำลังคุยกันอยู่นะครับ
กำลังดีขึ้นนั่นน่ะ
เพิ่นกำลังต่อรองกันนะ
แพงเขาก็ว่าแพงอยู่แพง
จะบาทนะครับตัวนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูกจ้าลูก เค เอฟสามหนึ่ง
แม่ลูกลูก เค เอฟ สามหนึ่งได้จักเดือนแล้วลูกมัน
ลูกมันออกวันที่ยี่สิบธันวาหกสี่
นะครับนะมีใบมีหลอดให้นะครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะออกวันที่ยี่สิบธันวาหกสี่นะครับนะ นี่ให้ลูกตัวที่เท่าใดแล้วนะครับ
ลูกตัวแรกจ้า
ลูกตัวแรกตอนนี้ผสมยังครับ
ทับได้ยี่สิบหกมือ
ทับยี่สิบหกมือผสมพอได้ไว้ครับ
พริกแดงมาสั่นแต่ว่าใบ
ผสมพริกแดง
ได้บ่ได้ใบมาแล้ว
ใบบ่ได้เอามานำเนาะครับผมใบบ่ได้เอามานำ
แม่กับหูนะ
อ๋อลูกตัวที่ใดนะ
นี่เด็กแรกจ้า
สอง ลูกแรกอันนี้ที่สองในท้อง ลูกตัวที่สองในท้องอ๋อ ต่อรองได้นะครับ หกหมื่น หกหมื่นเก้านะครับเปิดไว้นะต่อรองได้นะครับ
สดเลยลูกแรก
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
หกหนึ่งสองสอง
หกหนึ่งสองสองนะครับขอบคุณครับได้มาจากตัวโคมเดียวนะบ่ ครับ
ซื้อหัวให้ก่อนแน่เดี๋ยวจะซื้อรางวัลซอย
เจ้าบาทครับบอตัวนี้ หกหมื่นหานะครับเป็นตัวแม่ให้ลูกจากตัวแล้ว เป็นงวดสาวนะครับงวดสาว โอ้หลังตรงดีนะครับตัวนี้ หลังตรงสูงไงอ่าหลังตรงสูงไง สูงร้อยเท่าไรครับ ร้อยห้าสิบบวกนะครับเบิ้งโค่นหางเบิ้งหยังครับมานะ หนาดีนะครับหนาดี ลำโตลำโตก็ดีนะครับสำหรับแม่นี่ เนาะ รับประกันตำหนิทุกถอนให้เนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนบ่มีเนาะ นะครับบ่มีฝากเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสองหกสี่นะครับนะ หนายาวนะครับ อ่ะเล่หน่อย จะบาทเท่าตัวนี้
เก้า
หมื่นเก้า หมื่นเก้านะครับเป็นตัวแม่เนาะ ให้ลูกจากตัวแล้วหรือยังสาวอยู่บ่
โอ้ยงัวแม่สาว
งัวแม่สาวนะครับสูงร้อยเท่าใด ร้อย นะครับ ร้อย ยี่สิบบวกอยู่นะครับความสูงร้อยยี่สิบบวกอยู่ สำหรับตัวนี้หมื่นเก้าเนาะ อ่า ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สาม
สาม
ศูนย์สามสองสอง
ศูนย์สามสองสอง
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์นะครับขอบคุณครับ ของพ่อครับตัวนี้
ครับ
จะบาทครับ
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดนะครับ ผู้ตัวใหญ่ๆนะครับสูงใหญ่สีแดงดีนะครับ ลูก ลูกกระทบ
ครับผม
ครับผมลูกกระทบนะครับสำหรับตัวนี้ ให้ลูกจักตัวแล้ว
แม่สาวครับท้องว่าง
แม่สาวทองว่างนะครับอายุประมาณจักเดือนครับ
อายุยี่ย่างเขายี่สิบห้าเดือนครับ
อายุย่างเขายี่สิบห้าเดือนนะครับ
ย่างเขาสองปีกว่าแล้วครับ
นี่
ขาทกขาถอนรับประกันสิบปี
รับประกันให้เนาะขาถกขาถอนบ่มี
รับประกันเพราะอันบ่ท่านผสม
นี่ครับ
สูงร้อยบ่ร้อยห้าสิบอยู่ครับ
สูงร้อยประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ได้มาจากโตมันนี่ตัวเดียวเนี่ยบ่
ได้มาว่าเธออีกตัวนึง
อ๋อ เอานะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่สองเก้าครับ
สี่สองเก้า
ศูนย์สองสี่สาม
ศูนย์สองสี่สามนะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ สีแดงดีครับสีแดงดีสำหรับตัวนี้ จะบาทครับแม่นี่
ห้าสามครับ
หาหมื่นสามนะครับเนาะ ให้ลูกจักตัวแล้วครับ
ตัวแรกครับในท้อง
ตัวแรกในท้องครับผสมของพ่อใดครับ
พ่อได้บุผู้โตเลย
นี่บ่ตัวนี้บ่
ครับ
มีใบมีหลอดให้นะครับ ผสมจักเดือนแล้วนี่
ก็ไม่ไม่ได้เบิ่งเลยครับ
นี่แหละนะครับ
เอาตัวท้องอะไรอยู่
ตัวท้องให้เนาะ
ครับ
ได้มาจากตัวครับมันนี่
ห้าสามครับ
นี่ครับหาหมื่นสามนะครับสูงร้อยเท่าไรแล้วครับ
ห้าสิบบวกอยู่บ่
ร้อยสี่สิบห้าสิบบวกได้อยู่สำหรับแม่นี่นะครับอ่า เป็นทองแรกเนาะทองแรก ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์สี่หก
ศูนย์ศูนย์สี่หกนะครับรับประกันตำนี้ทุกทอนให้นะครับเนาะ
ครับรับประกัน
ครับขอบคุณครับ
ราคากับต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับมาได้ใส่ครับตัวนี้
มาล่าใส่ครับ
กับมาล่าใส่กาฬสินธุ์นะครับได้มาตัวเดียวเนาะ
สองตัว
สองตัวตัวได้อีก
น้อยครับคุณครับแม่นางหน่อย
อันสีแดงตัวพุ่นบ่หรือตัวนี้ พุ่นตัวพี่ นี่ครับ จะบาทครับแม่นี่
หาครับ
จะบาทครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้านะครับเป็นแม่สาวบ่ครับ
ลูกตัวนึงครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนะได้ลูกตัวหนึ่งแล้วขายแล้วบ่ครับลูกมัน
โอ้ลูกมันขายแล้วครับ
ลูกขายแล้วนะครับตอนนี้ผสมยัง
ครับครบแล้วครับ
ทับโคมไว้นะครับได้จักเดือน
ได้เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่า
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่านะครับทับโคมไว้ได้เดือนกว่านะ สูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบนี่ครับ
ร้อยห้าสิบบวกได้อยู่นะครับ อืม นี่ หนาว หลังตรงดีครับพี่น้องหลังตรงดีสีแดงนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับไว้
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสองเก้าศูนย์ครับ
สี่สองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์นะครับอ่า อ่าขอบคุณครับ ต้องขออภัยนำเด้อเพื่อฟังราคาผิดนะครับมันเสียงดังนะครับ จะบาทครับพ่อตัวนี้ แม่นี่จะบาท
สามหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สามหมื่น
สามหมื่นห้านะครับแม่สาวได้จักเดือนแล้ว
ก็ได้สิบกว่าเดือนแล้ว
ได้ประมาณสิบกว่าเดือนนะครับ อ่าเป็นแม่สาว เนี่ยเคยเปลี่ยนลำปีเนาะ เศร้าโดดหรอครับ
ปีเดียว
เศร้าเป็นปีแล้วนะครับตัวนี้เอา สูงร้อยเท่าไรครับ
ก็ได้สามสิบ
อ่านะครับสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบบวกได้อยู่นะครับตัวนี้ ได้มาจากโตครับวันนี้
ตัวเดียวเลยครับ
ได้ตัวเดียวฝากเบอร์ที่ต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด
เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยสามหมื่นห้าพันนั่นล่ะ
สามหมื่นห้าเนาะแม่นี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
โอ้ยว่าแม่สาว
แม่สาวเนาะ อายุประมาณจักเดือน
โอ้ยจักเดือนนอบาทเนี่ย ยังก็ซื้อมา
<laughs> แม่สาวนะครับเพิ่นก็ซื้อมาคือกันเนาะ
ครับผมบ่มีเบอร์โทรเลยครับ
อ่ะ นี่ครับสูงร้อยสามสิบบวกได้อยู่นะครับเบอร์โทรบ่มีนะครับ
บ่มีครับ
อ่าซื้อพอยังครับ
พอใหญ่ฤทธิ์
พอใหญ่ฤทธิ์นะครับอยู่บ้านใด
อยู่อำเภอย่างตลาด
อยู่บ้านใดห้องอำเภอยางตลาด
อยู่บ้านหนองกุงเขาพานอน
นะครับบ้านน้องกุ้งนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อพอใหญ่ฤทธิ์นะครับ เบอร์โทรเพิ่นบ่มีนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
ครับ
จะบาทครับพ่อแม่เนี่ย แม่นี่จะบาทครับ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดนะครับแม่สาว
ไทยออกไปเลยล่ะ
เป็นแม่สาวบ่ครับ
แม่ได้ลูกหนึ่ง
อ๋อได้ลูกหนึ่งนะครับเนาะ
เขาจะเอามาไทยเอาเทียหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
เอาขอสัมภาษณ์อีกเนี่ยเด้อ นะครับได้ลูกหนึ่งแล้วตอนนี้ผสมยัง
ผสมแล้วครับแต่สองสองเดือนกว่าแล้ว
ผสมได้สองเดือนกว่านะครับผสมพอคุ้มฝูงนี่บ่
บ่แล้วนี่
มีใบมีหลอดให้เนาะ นี่ครับขอเบิ่งใบเบิ่งหลอดนะครับ ใบหลอดเพิ่นมีให้นะ นะครับ มันซื้อหยังครับตัวนี้ม่วนเชียนนะครับ นี่ม่วนเชียนครับมีใบมีหลอดให้นะครับวันที่ผสมก็อยู่ข้างหลัง นี่ ครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
ศูนย์ห้าหนึ่งสอง
ศูนย์ห้าหนึ่งสองนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ เจ้าบาทครับพอแดงเนี่ย
ราคาป่ะลูก ตัวนี้น้องมันห้าหมื่นลูก
ห้าหมื่นนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้ห้าหมื่นนะเป็นลูกของพ่อไหนครับ
อันนี้มันจำไม่ได้ลูกพ่อบ้านแล้วลูก
น่าจะลูกพ่อบ้านๆนะครับ พ่อแกจำไม่ได้นะ คนไทยนะครับก็ขอวอไทยนิดนึงนะครับ สูงนะครับ สูงร้อยสามสิบกว่าได้อยู่นะครับเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับตัวนี้สำหรับแม่นี่ สีแดงดีนะครับ
ใกล้ได้ผสมแล้วงัวสิบหกสิบเจ็ด
ตัวนี้ละครับกี่บาทตัวนี้ หกหมื่น หกหมื่นนะครับเป็นลูกของพ่อไหนครับ
สีคิ้วก็พ่อพ่อจริงก็ว่าจำได้แล้ว
โอ้
พ่อมันชนะเลิศอยู่
นะครับนี่ ผสมจากพ่อสีคิ้วเนาะ อยู่สีคิ้วนะครับ หกหมื่นนะครับรับประกันตำหนิถกถอนให้นะครับเนาะ
ไม่มีตำหนิ
ครับตำหนิไม่มีนะครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสองนะครับได้มากี่ตัวครับสองตัวเหรอ ครับขอบคุณครับ จะบาทครับตัวนี้ สี่หมื่น สี่หมื่น นี่ฮะสีแดงครับสีแดงทองไล่ อ่าสูงลอยประมาณ สี่สิบบวกได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้สูงลอยสี่สิบบวกได้อยู่ย้อนแสนนิดนึงนะครับ อ่าให้ลูกจักตัวแล้วครับ ให้ลูกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่างนะครับยังบ่ผสมนะครับสำหรับแม่นี่ ให้ลูกตัวหนึ่งแล้วอ่า ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้าเก้า ลืมนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง เพิ่นลืมลืมราคานะครับ
เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งแปด
ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับ ขอบคุณครับได้มาจากตัวตัวเดียวเนี่ยบ่ ตัวเดียวนะครับให้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะฮะสำหรับแม่นี่นะครับ
เขาจะถามถามไก่บักเกียรติว่าเด่นกัน
อ่ะเบิ่งตัวนี้ต่อนะครับ แม่แดงนี่จักบาทครับ
ฮะ มันแม่นี่มันเป็นงัวมันบ่ครับ
งัวมันนะครับอ่า
ครับมันคือเดือนหน้าสิออกแม่น
มันได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้มัน
มีใบมีหลอดให้บ่
มีครับตัวนี้มีตัวนี้มีแต่ว่าตัวนี้ผมประกันมันบัด
นี่ครับ
พอประกันมันบัด
จับจับซอยนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้เป็นพ่อเขานะครับ ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับ มีใบมีหลอดให้นะครับมือผสมก็มีให้นะนี่ฮะมือผสม ใกล้สิออกแล้วเนาะ
ครับ
ใกล้สิได้กินน้องแล้วนะครับสำหรับแม่นี่ให้ลูกจักตัวแล้ว
ท้องสองหมดที่ตัว
ท้องที่สองนะครับเบิดทุกตัวนะครับ
ครับตัวนี้ท้องสองตัวนี้ก็ท้องสองหัวคอกเดียวกัน
อันนี้ก็ตัวที่สองคือกันนะครับท้องสองคือกันนะ
ท้องคือกัน
อ่าตัวนี้จะบาทแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบสี่
หาสิบสี่นะครับหาสิบสี่
ถ้าคู่นี้แสนเจ็ดพัน
ถ้าเอาเป็นคู่เนี่ยแสนเจ็ดนะครับถ้าเป็นคู่แสนเจ็ด
ประกันมันเบิด
ประกันม่านเบิดทุกตัวเนาะ
บ่ประกันแต่ตัวเทิกตัวแม่
นี่ครับ สูงร้อยเท่าไรแล้วตัวนี้
ร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกได้อยู่ ประกันม่านให้แม่นั่นล่ะ
คือกันครับประกันมาเบิด
สูง มันสูงร้อยเท่าไรแม่นี่
สี่สิบนี่ล่ะ
นี่ฮะสูสีกันเนาะความสูง
ครับกับหัวคอกเดียวกัน
งัวคอกเดียวกันครับรับประกันให้ทุกโต
ประกันมา
อ่า นี่ครับมาจะใส่ครับ
กาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับ
อยู่กาฬสินธุ์เฮานี่แหละนะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดหกแปด
เจ็ดเจ็ดหกแปดนะครับซื้อพอยัง
ห้อยอึ้งครับ
หอยอึง
ครับ
ครับขอบคุณครับ จะบาททำแม่ตัวนี้
ห้องสี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสาม นะครับสี่สิบสามให้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสามตัวค่ะ
ลูกสามนะครับขายเบอร์หรือบ่
ขายบอค่ะ ลูกมันเพิ่นจูงมาทางไหนบ่
นี่ครับลูกมันเพิ่นจูงไปใส่กับบลูนะครับนะ ผสมยังครับ
ผสมเดือนหนึ่งค่ะ
ผสมได้เดือนหนึ่งของพ่อใดครับ
ผสมโคมบ้านไหม
ผสมโคมบานนะครับโคมบานเนาะ นี่แหละเบิ่งเอาครับนมก็ เบิ่งไทยครับเบิ่งไทยสูงครับตัวนี้สูงร้อย
บ่เลี้ยงไว้เจ้าของบ่เลี้ยงเพิ่นบ่ออกนอกนะครับ
สี่สิบห้าบวกได้อยู่นะครับสำหรับแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวก อ่า ลูกมันจะจูงไปใส่นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
สามสองสี่สาม
สามสองเจ็ดสามนะครับ
สี่สามค่ะ
โอสี่สาม อ่า ขอบคุณหลายๆครับ เนาะคุณนะ โทรไปสอบถามเพื่อนได้นะครับ เอาเลาะมาฮอดเพแล้วนะ ต้องขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้นะครับสำหรับงัวนะ ก็มื้อนี้ก็ อ่าผมนะฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อนะครับ ก็เลย ได้มาถ่ายให้เบิ่ง เพียงสั้นๆเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ต้อง ขอปิดกล้องเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ